มาแล้วสวัสดีครับผม ouandius และนี่คือ part แนะนำ mod ตอนนี้ผมอยู่ในทะเลทรายหนี หนีน้ำท่วมหนีฝนมาอยู่ทะเลทรายร้อนจริงๆเท่าที่เห็นเห็นเปล่าวันนี้ผมมีผู้ช่วยมาด้วยอ่าเป็นโดรนติดอาวุธ <laughs> สงสัยสินะว่ามันติดอาวุธได้ยังไงเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำ mod ซึ่งไอโดรนเนี่ยมันเป็นของแถมนะที่ผมจะแนะนำหลักๆก็คือปืนนะครับผมเป็นเซตของปืน Revolver จะเป็นยังไงนั้นไปรับชมกันครับผมใช่ไหมในของแถม mod ตัวต่อมาในวันนี้ที่ผมจะนำเสนอเป็นสายแบบ Gunslinger นั่นเองคือต้องบอกว่าอาจจะแบบช่วงแรกๆเนี่ยตัวเกมมันเพิ่งจะเปิดตัวใช่ไหมเพราะฉะนั้นพวก mod เนี่ยเราต้องอดใจรอนะครับผมยิ่ง mod ใหญ่ๆ mod หลักๆเนี่ยต้องอดใจรอวันนี้ผมก็เลยแบบพยายามหาแล้วตัวที่สองเนี่ยก็ได้เป็นปืน Revolver นะครับผมเป็นเซตของ Revolver มานำเสนอคำอธิบายไปดูรูปก่อนรูปนะครับเป็นปืน Revolver ทั้งห้ากระบอกมีอะไรบ้าง Python เนี่ยมี rate ให้ดูด้วยความแม่นยำ damage ต่อไปเป็น เอ็ม อาร์ เจ็ดสิบสาม โอ้นี่ความแม่นยำสูงต่อไปเป็น เอ็ม ยี่สิบเก้า โอ้นี่ damage ดีมาก อาร์ แปด อะไรเนี่ย Lagging Hunter ดูความแรงมันดิคาวบอยอ่ะมีอันนี้เพิ่มเข้ามาก็คือเป็น mod เสริมถ้าใส่หมวกตัวนี้ Revolver ของเราจะ fire rate เพิ่มขึ้นสองเท่าอ๋อเขาเพิ่มเข้ามาในนี้แล้วด้วยอยู่ในโหมดปืนพกในนี้รายละเอียดเขาบอกว่าเพิ่มปืนพกลูกโม่ห้ากระบอกนะพร้อมโมเดลเสียงแอนิเมชันแบบกำหนดเองก็มี Python ปลดล็อกโดยการอ่านหนังสือ Handgun Level สามสิบ เอ็ม อาร์ เจ็ดสิบสาม unlock ที่ สามสิบห้า Smith and Wesson Model ยี่สิบเก้า unlock ที่ สี่สิบ Smith and Wesson Model สามสองเจ็ด ที อาร์ อาร์ แปด ปลดล็อกที่ ห้าสิบ Taurus เหรอ Taurus Lagging Hunter ปลดล็อกที่ หกสิบ หรืออะไรเนี่ย สูตร Experimental จุดสี่สี่ Magnum Bullet มันจะ knock back ศัตรูนะให้กระเด็นและสร้างความเสียหายพิเศษให้แก่ซอมบี้อ๋อมีสูตรกระสุนพิเศษด้วยอันนี้มีอะไรใหม่บ้างโมเดลปืนพร้อมแอนิเมชันเพิ่มเสียงของปืนปรับแต่งโมเดลกระสุนเพิ่มเสียงตอบรับเมื่อใช้กระสุน Experimental เมื่อโดนตัว Entity ข้อสองคือตอนนี้มีหมวกคาวบอยที่ทำให้ยิงเหมือนคาวบอยตัวจริงจริงเหรอวะอัตราการยิงก็คือ fire rate จะเพิ่มเป็นสองเท่าการติดตั้งให้ติดตั้งทั้ง Client แล้วก็เซิร์ฟเวอร์โอเคแค่นี้คำอธิบายไม่มีอะไรมากไปโหลดดีกว่าการดาวน์โหลดก็ manual เลยและสำหรับของแถมอันนี้คือผมอยากจะตามใจตัวเองสักหน่อยก็คือผมอยากจะใช้มันมากมันคือ mod ที่ชื่อว่า Drone Weapon อ่าโคตรน่าสนใจโอเคไปดูรูปหน่อยรูปมันก็เป็น Drone Weapon นี่เป็นไงติดตั้งอาวุธให้โดรนมีอะไรบ้างอันนี้น่าจะเป็นปืนกลนะนี่อะไรอะ อะไรก็ไม่รู้อันเนี้ย อันนี้ดูจากน่าจะเป็น โอ้ คือเดาไม่ถูกเลยว่ามันเป็นปืนอะไรอะ ใช้กระสุนอะไรอะนะ แต่มันน่าสนใจมาก ดูดิ มีหลายแบบด้วยนะ ไม่ใช่แค่แบบเดียวนะ เออ ดูรายละเอียดดีกว่า เขาบอกว่ามันจะเพิ่มอาวุธ สี่ ชนิดสำหรับโดรน ก็คือมี Machine Gun Shotgun Rifle แล้วก็ Stun Gun อ่ะ น่าสนใจ ต้องปิด อี เอ ซี นะครับผมในการติดตั้ง แล้วก็ต้องติดตั้งทั้งตัวเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ Client ด้วย ดาวน์โหลด zip ไฟล์ ก็เอาไฟล์โฟลเดอร์เนี้ยไปใส่ไว้ในโฟลเดอร์ Mods ตัวแรกคือ Machine Gun มันจะใช้กระสุนป้อมขยะนะ Robotic Turret ในการยิงออกไประยะประมาณ medium ตัวที่สองเป็น Shotgun ก็จะใช้ Robotic Turret Shell ก็คือเป็นกระสุนป้อมขยะสีแดง Fire Rate มันจะ medium แล้วก็ระยะก็จะสั้นนะ เพราะเป็น shotgun นี่ shotgun เลยเนี่ย อ๋อ เป็นพันท้าย shotgun ใช่ไหม ต่อไปเป็น Rifle ก็จะใช้กระสุน เอ พี ของ Robotic Turret นะครับผม Fire Rate จะช้าแต่ว่าจะระยะไกล อ่า น่าสนใจ ต่อไปเป็น Stun Stun เนี่ยจะช็อต จะช็อตศัตรูภายในระยะเวลา ห้า วิ โดยไม่ต้องใช้กระสุน น่าสนใจแต่มันไม่น่าจะมี damage อะ น่าจะช็อตอย่างเดียว แล้วก็คำแนะนำข้างล่างเขาบอกว่า กระสุนเนี่ยต้องอยู่ใน เอ่อ ช่องเก็บของของโดรนนะครับผม เราสามารถหาสูตรได้จากการ loot หรือการซื้อจาก trader จะปรากฏคำสั่งใหม่ในโดรน เวลาเราเข้าไปควบคุมโดรน เขาบอกว่าเราสามารถกดค้างการยิงตามต้องการจะเปิดหรือปิดอาวุธก็ได้ มันจะเล็งเป้าหมายศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุด ก็คือโดรนน่ะจะเปลี่ยนเป้าหมายเพื่อยิงศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดเสมอ การล็อกเป้าหมายคือศัตรูต้องตายก่อนที่จะเปลี่ยนเป้าหมายประมาณนี้ ก็คือมันจะยิงจนกว่าศัตรูตัวนั้นจะตาย ถึงจะเปลี่ยนเป้าหมายนะครับ การเล็งเป้าหมายก็คือมันจะเล็งไปที่ศัตรูที่โจมตีเราก่อน ข้อล่าง โดรนจะมอบ อี เอ็กซ์ พี ให้เรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราสามารถเพิ่มเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้โดยการอัพสกิล Robotic Inventor ประมาณนี้ สามารถไป support ก็ได้จากตรงนี้นะครับผม โอเค น่าสนใจมาก ไปดาวน์โหลดเลย อัปเดต for หนึ่งจุดศูนย์ แล้วด้วย และตอนนี้ก็โหลดมาแล้วทั้งสองไฟล์นะครับผม ทั้งของ Revolver แล้วก็ของ Drone Weapon Revolver เนี่ยกับ Drone Weapon ผมคิดว่ามันไม่น่าจะตีกัน เดี๋ยวเราจะไปลองทดสอบเลยดีกว่า ไฟล์ Revolver เนี่ยจะมีขนาด ยี่สิบเก้า เมก Drone มีขนาด สามสิบสี่ อ่ะ ทำไมมันใหญ่กว่าวะ <laughs> โอเค เรามาดูกันซิว่า Revolver มีอะไรบ้าง ก็มีตัวเดียวเลย มอดตัวเดียว เพราะฉะนั้นลากใส่ไปได้เลย ผมจะใส่เล่นกับ Cat ยู ไอ นะครับผม ส่วน Drone Weapon เข้าไปเช็คดูก็มีตัวเดียวเหมือนกัน นี่โฟลเดอร์เดียว โอเค ติดตั้งง่ายไม่ยุ่งยาก คราวนี้ก็ไปลองรันกันดีกว่า โอเค เข้ามาแล้วไหนมาลองหน่อยสิ Revolver ใช่ไหม Revolver Revolver นี่ไง ห้ากระบอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า น่าจะเป็นจุดสี่สี่ทั้งหมดเนาะ อ่ะ <coughs> เอ้ย ไม่ใช่สิ เมื่อกี้เห็น เห็นอันนี้ จุดสี่สี่ Experimental มันจะ มันจะต่างกับอันนี้ยังไงไม่รู้ ตัวแรกเป็น เอ็ม อาร์ เจ็ดสาม จุดสี่สี่ สีมันไม่เป็นธรรมชาติเลยแหละ โอ้ ไม่ตาย โอเค สามนัด ดูตอน reload อันนี้เหมือนลูกโม่ของตัวเกมเนาะ ต่อไปเป็น Python นี่ Python สีไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่เลยอะ <laughs> ถึงไหม ไม่ถึง reload ก็ไม่ต่างกัน อันนี้เป็น Smith and Wesson Model ตัว ยี่สิบเก้า Revolver โอเค ต่อไปเป็น Smith and Wesson Model สามสองเจ็ด โอ้ เสียงดังมากอันนี้ มันร้องอยู่ไหนเนี่ย ต่อไปเป็นตัว Taurus เหรอ Taurus Lacking Hunter โอ้โห เสียงดังมาก แล้วกระสุน Experimental นี่เหรอ โหลด มีคุณสมบัติยังไงเนี่ย คุณสมบัติอันนี้ระยะ เจ็ดสิบ block damage สิบสอง ถ้าอันนี้ โอ้ระยะโคตรไกล block damage มากกว่านิดหน่อย เจาะเกราะด้วย มี knockdown rate เออ น่าลอง น่าลองยิงกับซอมบี้จังเลย ระยะประมาณนี้ได้ไหมเนี่ย ถึงไหมวะ ไม่รู้สึกว่ามันโดนเลย งั้น เออ ลองแต่งปืนดูไหม mod ที่เข้ากับปืนพก ไอ้นี่คงใส่ไม่ได้ เอาผมลอง ลองเอามาทุกอย่างเลยนะ ดูซิว่ามันใส่อะไรได้บ้าง เอาของปืนก่อนนะ เดี๋ยวโดนเข้าไปว่ากัน ไหน modify ก็ใส่ Hunter Mod กับตัวล้างรังสี น้ำยาล้างรังสี เลือกอันใดอันหนึ่ง scope ใส่คูณสอง หรือ Red Dot ได้ ไฟฉายใส่ได้ หรือเลือกเป็นเลเซอร์ก็ได้ เก็บเสียงไม่ได้ ใส่ Muzzle Brake ได้ mod ขยายปากกระบอก ก็คือใส่ได้ สี่ตัว แต่ละตัวก็จะมีให้เลือกลงไปอันนี้บ้าง อันนี้ใส่ได้สาม เพราะว่ามันเป็น tier สาม เดี๋ยวผม ผมเสก tier ที่มันสูงกว่านี้ก็ดีกว่า อันนี้ทิ้งไป นี่ อันนี้ทิ้งไป เอานี้มา นี่ เป็น tier หกทั้งหมดนะ ลองใส่ตัวนี้บ้าง นี่ สลับกัน ไหนตัวที่ใส่คูณสอง โอ้โห สีไม่ไม่เข้าเลย สีแบบมันปลอมมาก คูณสอง โอ้ เปิดปิดเลเซอร์ได้ โอ้โห ลายยิง กล้องกระแทกหน้า อันที่สอง อันนี้ โอ้โห ใส่ดอท เปิดปิดไฟฉายก็ได้ มันใส่เก็บเสียงไม่ได้อะ ลูกโม่อะ ไปลองกระบอกอื่น ไอ้พวกนี้ พวกนี้ใส่ไม่ได้ผมทิ้งเลย ที่ใส่ได้ก็จะมีกระบอกขยายหรือเลเซอร์ muzzle brake ไฟฉาย คูณหนึ่งคูณสอง แล้วก็น้ำยาล้างรังสีหรือ hunter ไปใส่อีกสามกระบอก นี่ต้องเลือก ต้องเลือกเป็นกระสุน Experimental นี่สวยสุดแล้วมั้งเนี่ย สีนะ สำหรับสีอะ คือแสงเงามันไม่เข้ากับทิวทัศน์เลย <laughs> เออ อันนี้ก็โอเค สี สีมันไม่ ไม่ใสเกินอะอันเนี้ย อันอื่นมันสีใสจนแปลก ไปไหนกันวะ อยู่ในน้ำเหรอ โอ้ยโอ้ย มันว่ายน้ำขึ้นมา โอ้ย ยิงปืนในน้ำไม่ได้ โอเค กระโดดว่ายแล้ว <laughs> มานี่ลงไปทำไมเราขึ้นมา หาเหยื่อดีกว่า นี่ แต่งปืนครบทุกอย่าง นี่เปิดไฟฉาย นี่เปิดเลเซอร์ แล้วก็ reload ช้าทุกกระบอกนะ <laughs> ต้องไป up skill เอา damage ตัว Taurus นี่ สองร้อยห้าสิบ ถ้าเป็นตัวโมเดล สามสองเจ็ด สองร้อยสี่สิบห้า ถ้าเป็นตัวโมเดล ยี่สิบเก้า นี่ สองร้อยสี่สิบห้า ไพทอน สองร้อยสามสิบเจ็ด M เว้ย เอ็ม อาร์ เจ็ด นี่แบบต่ำสุดเลย แรงสุดก็ต้องเป็นตัว Taurus เนาะ นี่ตัวนี้ หัวแตก เอาไปโดนตัวหลัง เอา เอ้ยไม่โดน เอ้ยไม่โดน ยิงตัวก็ได้มั้ง อันนี้เราต้องไป up skill อ่ะ ไม่งั้นเราจะ reload ช้ามาก เรื่อง Revolver เอาไว้เท่านี้ดีกว่า เราไปดูโดรนดีกว่า โดรนติดอาวุธ พิมพ์เลย เอาเป็น tier นี่ tier หกเลย แล้วก็ แล้วก็อาวุธของโดรนใช่ไหม มันก็มี tier ของมันนะ แต่ตอน craft อ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าต้องอ่านหนังสือเล่มไหน ให้มันได้ tier สูงแบบเนี้ย ผมไม่รู้ว่ามัน damage มันต่างกันไหมนะ เพราะว่ามันไม่ได้บอก tier ต่ำๆกับ tier สูงๆเนี่ย นี่มันมีหนังสือให้อ่าน อันนี้คือสูตร แล้วก็กระสุน กระสุนของโดรนนะครับผม จะใช้กระสุนไอ้นี่ ก็อย่างที่เขาบอกว่า stun gun ไม่ต้องใช้กระสุน นี่ไม่ต้องใช้กระสุน อันนี้ใช้กระสุนแบบ อันนี้ใช้กระสุนธรรมดา อันนี้ใช้กระสุนเจาะเกราะ โดรนเราเอามาสี่ตัวเลยดีกว่าเนาะ โดรนสี่ตัว เราจะใส่อาวุธที่ไม่ซ้ำกัน อันนี้จะเป็นเอ่อ stun gun ตัวต่อมาเป็นตัว shotgun นี่ ตัวต่อมาเป็นปืนกล และตัวสุดท้ายเป็นปืนไรเฟิลนี่ อันนี้คือสูตรอ่านไปก่อน นี่สูตรหนังสือเอาออกมาให้ดูเป็นตัวอย่าง สามารถหาได้จาก trader นะครับผม การซื้อหรือการ loot เท่านั้น เอาเป็นโดรน stun gun ก่อนเนาะ โดรน stun gun
Powering up. All systems go.
นี่ ก็น่ารัก เราไม่จำเป็นต้องใส่กระสุนให้มัน ดูกันดีกว่า มันจะทำยังไง
Incoming enemies, prepare for conflict.
ไหนล่ะ อันนี้เรายังไม่ได้ตั้งค่าให้มันโจมตี การตั้งค่าการโจมตี ก็คือ มันจะไปไหนอะ ดูมันดิ อ่ะ หันไปคุยกับมัน กด E นะครับผม เลือก Fire at Will
As you wish.
แล้วก็เลือก Target เป็น Lock on Target
Yes, of course.
อ่ะ นี่ไง
Initiating combat.
ยิงแล้ว มี damage นิดเดียวนะ สำหรับ stun gun นี่ มันจะโจมตี Target ที่ใกล้ที่สุดใช่ไหม ใกล้ตัวมันนะ ไม่ใช่ใกล้ตัวเรา <laughs>
Initiating combat.
โอ้โหโคตรเบา อ่ะอ่ะงั้น เก็บ
I'll be here if you need me.
ตัวต่อไปเป็นอะไรเนี่ย อันนี้ปืนอะไร
I've got a bad feeling about this.
ปืนอะไรวะ
Power up complete.
อันนี้คือปืน shotgun ไป
As you wish.
อ่ะ ตั้งค่าก่อน
With pleasure.
แล้วก็เอากระสุน กระสุน shotgun ใส่ให้มัน
Engaging target.
ไง ยิงละ โอ้แรงอยู่นะ ดูดิ มันจะยิงจนกว่าจะตาย แล้วเราได้เราได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยครึ่งหนึ่ง เออ เอาเข้าไป เออ อีกทีหนึ่ง เออ shotgun ระยะใกล้ใช่ไหม ต่อไป ต้องรอให้มันอยู่นิ่งก่อนนะ ค่อยไปกดคุยกับมันเนี่ย
You'll need to remove all items from my storage compartment to do that.
อ๋อ เก็บต้องเอาออกมาด้วย โอเค เก็บมา
Oh sure, pack me in a box like your other old things.
ต่อไปเป็นอะไรเนี่ย
Powering up. All systems go.
ต่อไปเป็นปืนกล อ่า ปืนกลอ่ะ ตั้งค่าเป้าหมาย
Yes, of course. I'll check it out.
แล้วก็เอากระสุนใส่ กระสุนปืนกลจะเป็นกระสุนธรรมดา
Target acquired.
โอ้ อ๋อ มันจะเบาแต่ยิงระยะกลางนะ ก็แรงอยู่แหละ เออ ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้เป็น sniper ระยะจะไกลแต่ช้า
Startup sequence activated.
ตั้งค่าเป้าหมายกับคำ
Affirmative.
สั่งเรียบร้อย
As you wish.
ใส่ของเข้าไปก็คือกระสุน เอ พี แล้วผมก็จะเสก
Engaging the enemy.
ไหนตัวไหนไม่ยิงตัวไหน
My senses have picked up something.
ก็แรงมั้ง อ๋อ ผมตั้งค่าให้มัน lock on ก็คือ
Engaging target.
มันจะยิงจนกว่าตัวนั้นจะตาย อันนี้ player
I'll check it out.
อันนี้คือศัตรูที่ใกล้ที่สุด
As you wish.
นะ
Engaging the enemy.
เออ เอาศัตรูที่ใกล้ที่สุดนั่นแหละ เดี๋ยวเรียกใหม่ อ่ะ เนี่ย
Target acquired.
มันจะยิงตัวที่ใกล้ที่สุดก่อน
Enemy targeted.
อันนี้มันไม่สนละ ไม่สนแล้วว่าตัวไหนจะตาย ยิงตัวที่ใกล้ที่สุดก่อน ถ้ามันวางโดรนสองตัวได้จะดีมากเลยเนี่ย
Enemy targeted.
<chuckles> จำได้ว่าตอน Alpha ยี่สิบเอ็ด อะ ผมเคยเจอบั๊กที่แบบวางโดรนได้หลายตัว ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมยังจะจำได้หรือเปล่า ตอนนั้นเล่นกับคุณแอล แล้วมันวางโดรนได้หลายตัวเป็นเพราะบั๊กอะ เออ ถ้าทำแบบนั้นได้จะดีมากเลย มีฝูงโดรนมาช่วยอะ เออ โอเค นี่ก็คือโดรนติดอาวุธนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผม นี่เป็นไง โดรนติดอาวุธ แต่ตอนถือนี่ไม่เห็นอาวุธนะ <chuckles> แล้วก็นี่ลูกโม่ ลูกโม่ชนิดต่างๆที่ผมเอามาแนะนำกันใน mod นี้นะครับผมเป็น mod อาวุธที่น่าสนใจอีก mod นึงสำหรับใครที่ชื่นชอบสายปืนพกนะ โดยเฉพาะลูกโม่ แล้วก็นี่มีแถมโดรนติดอาวุธให้ ใครสนใจก็ลองไปโหลดมาเล่นดูนะครับผม สำหรับ part นี้ใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วย ไปละ สวัสดีครับผม เป็นไงล่ะ นี่ไง นี่ไง <chuckles> ไป